สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เสียอันเริ่มขยับตัวแล้วครับ ไม่มีใครมาช่วยเลย <laughs> โอ้ย จะไหวไหมสวิงนะครับ สวิงมาด้านนี้ละ เตรียมจะกดถอยหลัง จะจมอยู่ฝั่งนี้แล้วครับด้านหน้า นี่ครับ ตอนนี้ก็ยืนบนไม้แล้วนะ อุ้ย โอ้เริ่มจมหนักแล้ว ยิ่งจมเลยนี่นี่ ต้องหาไม้มารองก่อน เนี่ยยิ่งดิ้นยิ่งจมหมดเลยเลยนี่ มันยิ่งจมยิ่งจม เอาเอาไม้ยาวๆมาก่อนไหม อันเอาไม้ยาวๆมาก่อนอันนี้มันไม่อยู่หรอก
เดี๋ยวสวิ่งยูโรฝั่งนี้น้ำมันมาถึงข้างหลังแล้วน้ำ
อ๋อน้ำมันถึงข้างหลัง เนี่ยน้ำมันจะถึงข้างหลังแต่ก่อนแต่ก่อนจมนิดเดียวเองนี่ ต้องหาไม้ยาวๆมาอีกอันนี้เดี๋ยวจะจมข้างหน้าอีกด้วยเนี่ย หาไม้สักท่อนยาวๆนิดนึงได้เลยด้วยนี่ เนี่ยไม้เนี่ยให้เขามาตัดให้หน่อย
ใจจริงอยากให้เขาหาไม้ยาวหนุนนี่มันหันเป็นไม่ได้เนาะ
เออ
โซ่อะเขาเอาไปหมดเขาไม่เก็บให้เนี่ยถ้าลากอันนี้มาปุ๊บมาใส่ตรงเนี้ย
เออ
หาไม้มาหนุนช่วยค้ำอ่ะ
นั่นแหละ อันนั้นเดโซ่เขาอยู่ตรงนั้นดิ นั่นน่ะโซ่
โซ่มา
นั่นน่ะโซ่อันหนึ่ง ยาวไหมล่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะจมข้างหน้าอีกด้วยนี่ เพราะว่ามันจะ มันเป็นดินอ่าสมอง
ครับ ครับไอ้ไอ้ตัวยาวสุดอ่ะ ตัวด้านแรกอ่ะ เดี๋ยวเบรกด้านแรกอ่ะ น้องโยนไมโครเตียงอยู่หมดเลย
ไฟระวิบระยับ เนี่ยน่าจะหาเลื่อยยนต์มาสักเครื่องนึงเนาะตัดเนี่ยลากมา
ไทยจูนมาลอยบัว ไทยมาหอย
เออรถไถมาแล้ว โอ้
กว่านี้ยังมันเป็นโตโตโตตื้อหมดอยู่วันละที่มันที่อยู่น้องโยงใจเลย
ไทยเจ้าบ้านของตรงนี้เนาะ ควรมีในวิธีเราไหลไง
ถ้าจะมีหลักก็จะแบบ
เอารถไถมา
โอ้ละ ชอบเพียงทางนี้เพียงประโม
เนี่ยมันโตที่มันเลย มันก็เลยทำ เอออันนี้ยังเอาเอาทำยังไงก็ มาเดินโมเนี่ย
รถไถมาแล้วครับ
มาเราก็ว่าไง
มันเริ่มเละแล้วด้วยนี่
เราเราไทยเรา
เนี่ยมันจะเริ่มจมมาข้างหน้าแล้วน้ำน้ำจะไหลผ่านตรงนี้แหละ ผ่านมาจากไอ้แมคโครใหญ่ครับลงมาข้างล่าง มาแต่เช้าเลยบ่ ช่วงบ่ายๆบ่
สิบเอ็ดแล้ว
อ๋อ
โอ้ประมาณสิบ โอ้ประมาณสิบ นี้ก็สิบเอ็ดแล้ว
แล้วก็จะเอายังไงกันเนี่ยต้อง รถอันนั้นแล้วเนาะ
รถวินเขาจะมาดูก่อนแบบนี้แต่รถวินจะอยู่ลักษณะตรงนี้
รถวิน อ๋อ พรุ่งนี้เขาจะมาดู อันนี้จอดอย่างนี้ไม่ได้หรอต้องเอาขึ้นก่อน เพราะว่าน้ำมันมา
น้ำตลอดเลย
เออน้ำตลอดเลยนี่ เนี่ยน้ำมันไหลมาจากนู่นมาถึงนี่ถ้าตันตรงนี้ตรงนี้ก็ท่วมเลยแหละ ฝนมันตกตลอดเนาะ เอาสลิงมานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้กัน ให้กำลังใจเสียอันหน่อย <laughs> ขนาดรถอันนี้ร้อยสี่นะยังจมถ้าเอาสองร้อยมาดึงจบเลยครับจบเกม เดี๋ยวเอา ไม้ มาหนุนตรงนี้กันหนุนด้านด้านหลังหรือด้านหน้านี่แหละ ล้อนำอยู่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ล้อนำ โอ้สวิงไปแล้วครับเอ้ยรองเท้า อัน รองเท้ารองเท้า <laughs> รองเท้าเหรอ ไว้นั่นแหละก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวดึงไม้มาหนุนกัน โอ้ยไหวไหม ไม่ไหวมากเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็จะจมแล้วครับตูดมัน แต่สวิงได้รอบตัวอยู่ครับช่วงนี้แต่เอาไม้มาวางด้านหน้าก่อนครับ ไม้ยาวๆนี่วางด้านหน้าก่อน เพื่อให้แมคโครได้ยืนยืนเหยียบไม้ตัวนี้ครับ ฝั่งนู้นก็เรียบร้อยนะเอา <laughs> เนี่ยขนาดคนเดินยัง มิดเลย ขยับไปขยับมาก็จมหนักกว่าเดิมอีกด้วยเนี่ย อ่ะฟันหลุดไป ซี่หนึ่ง คันนี้ขายล้านเจ็ดครับ ต่อรองได้นิดนึง พูดถึงน่าเล่นครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม แอล ซี อ่ะมาแล้วครับ ไม้มันเล็กแท้ เนี่ยเท่าแก่เขาขับเองครับ กดลงล่างเลย นั่นแหละ พอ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 ก่อนพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งดิ้น เดี๋ยวมาเอามาอีกก่อน ข้างหลังก็จะจมแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวลากไม้มาอีกก่อนครับ อันนี้ก็ฝนตกละลืมเลยนะ ไม้ท่อนใหญ่มาอีกหนึ่งท่อน เอา ดึงมาอีกท่อนหนึ่ง โอ้ยโอ้ยหลุดขาดเลย ไม่ไหวครับขาด ท่อนใหญ่เกินครับไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ <laughs> โอ้ นี่ครับเริ่มแล้วครับ เริ่มน้ำเริ่มเข้าไปข้างในแล้ว เนี่ยจะท่วมหัวเก่งแล้วด้วยนี่ รีรอไม่ได้เลยนะ เห็นไหมรองเท้าอยู่ไหน อ๋ออยู่ฝั่งนู้น โอ้มันจะดึงไหวไหมนี่ ยิ่งดึงยิ่งจมแล้วเนี่ย ยิ่งดึงยิ่งจมมาข้างหน้า นี่ครับสาเหตุที่จมก็มาล้มต้นนี้แหละแล้วก็เดินกลับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวรับชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ